มาแล้วครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ไหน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 
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ เมื่อกี้เรา เราอ่อยนะครับ
ขาโหดเรามาแล้ว
เราใช้โครงไก่อ่อยนะครับ อ่อยแล้วมาเลย แบบนี้ผมต้อง
แม่งท่านผู้ชม มันล่อมือผมแล้วครับ
อ่า
โอ้โห
ต่อครับต่อ
ต่อยังไงสแตนผมอยู่น้ำหมด
สวัสดีครับจานดมนะครับ วันนี้ ช่องจานดมครับจะมาทำอะไร ดูครับ ตกปลากดครับ อาโปไทย เป็นไงครับวันนี้คิดว่า
คิดว่าสงสัยจะไม่ได้ตัว
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ <laughs> ค่าน้ำมันกูหมดเยอะนะ
บุดไหลก็มูแล้วดิ
ครับโปรไทยกับน้องเนตรนะครับมา battle กันวันนี้ ตกปลากดลำน้ำยังนะครับ ลำน้ำยังนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ
เกียรติสู
ดูบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวเราตกกันครับ เหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อ เหยื่อเหม็นนะครับเหยื่อหมัก อ่ะ
โอ้ยสู้ได้บ่ตะกวด
เดี๋ยวคอยดูผลงานครับ
ร่องน้ำเลย หาร่องน้ำเลย
ดูโปรเขานะครับ
โอ้โห
ดูโปรเขาตี
โอ้โห
ดูวิธีใส่เหยื่อครับ หอมไหมครับ กิน <laughs> หอมกินอะไร เอาเอาละบ่ ตอดหนึ่งทีครับ
รุนแรงเขาจะปวด
หอมไม่หอมก็ คอยดูครับ ครับ
เป็นไม้กินหัวไปเลย
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัว งามไหม
งาม
เฮ้ยเนตเนต
เฮ้ย
บอยู่
<laughs> อ้าว
โอ้ยหัวเอ้ยมาของอย่างนี้
เอาติกใส่ติกใส่ติก หนึ่งตัวครับ ตัวแรกของวันนี้
เอามามลง ปลาเขาอยู่ปลามาเรื่อยๆอยู่แต่ต้องหาเนี่ยมาไว้วะ โค้งไก่ โค้งไก่มาไว้มองน้ำอย่างนี้เลย ดูดีว่ะ
งานเนี่ย
เอามามาล่องมันกันหน่อยได้ เอา อันนี้บอก
เนาะ
มันไก่มากๆ
มา battle กัน วางม้ามครับ ตัวนี้ไม่ได้หรอก อย่าตัวบางนุ่นไม่ได้หรอก อุ้ยครับ มันซ้อน
นอนก็เตรียมเรียนอยู่เลย
มาเดียก
เฮ้ยนั่นละ
เออที่เหม็นนะวะ
ปลาใครครับ
กลับเดิมครับ เอาแม่งหมดเลย วันเรามาไกลหาค่าน้ำมันครับ
มึงโดนระวังมึงโดนบูลลี่นะ <laughs> ตัวเล็กก็เอาครับ เฮ้ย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  ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
บอกแล้วว่ามีไซส์
ไหนครับดูปลาหน่อย
บอกแล้วครับว่ามีไซส์ครับ เห็นไหมมันดูดผมสามสี่ครั้งแล้ว สงสัยจะได้แกงหน่อไม้ส้มอยู่วันนี้
ไซส์สวยๆครับ ไซส์นี้แหละที่ต้องการ
สงสัยเหยื่อเราน้อยครับวันนี้ กลัวได้กลับไปซื้อเหยื่ออยู่ครับ กูบอกมึงแล้วไม่เชื่อกูใคร คนละโป
ไหนมันกด
อืม
ไหนมันกดไหน ดูมันกดนะครับดูมันกด เรือเรือคุณลุง ตุ้มปรากฏนะครับ กำลังจะไปใส่ตุ้มปรากฏ พายเรือฝ่าน้ำ
มันตื้นนี่แล้ว โลกจูงเอาแย่นั่น โลกจูงย่างไว้บ่
ลุงเอา <laughs> นึกว่าน้ำลึก
ได้ใจเลย
ไหนครับดูไซส์หน่อย
ใจก็โออยู่แกงหนอส้ม
โอ้ตัวเดียวนะ เออต้องจับฉลากกับมั่งปลามือเนี่ย เออ จับฉลาก
อืมเยอะ
เล่นก่อน
เนี่ยก็
อีกแล้วครับหนึ่งตัว
ต้องปลาเติมเป็น
วัดแบบมีทฤษฎี ส้ม หัวหัวมันยังยังสามตัวนึง เดี๋ยวนอกกำแข็งก่อน วิธีการถนอมอาหารครับ นอกมากน้ำแข็งเลยอันตรายเสียเหลือเกินมันมีดาบ
ไหน นี่อย่างหนึ่ง นอกน้ำแข็ง อ๋อ ปรากฏก็ค่อนข้างจะมีแต่หัวนะครับช่วงนี้ <laughs> ปรากฏใหม่ครับมีแต่หัว
การเอาเบียดว่าครับ
กินข้าวใส่
อ้าวชิบหายเบียดขาด
โอ้ยเบ็ดขาด
เบียดขาดนะครับ
โอ้ลมมาฝนก็สิตกไป ทางเขานะไม่เป็นไรนะใต้สะพาน
ได้
อ้าวหนึ่งตัว <laughs> มีแต่หัวเหมือนเดิม
ปลาอะไรเนี่ย อะไรอยู่มีตัว กินอยู่ปลายน้ำเลยปลากำลังจะขึ้นมา แม่มันเนี่ยตัว
เอาอย่าบังสิครับ อ่า
ถามมาเพื่อ ฮะ เขาปะ นั่นแล้ว เออจังว่าปวกมันปวกมันไปซื้อย่างก็บ่แปลอยู่เดี๋ยวนี้
ไหนโซตัวหน่อยสิ ค่ำแล้วนะ
ค่ำแล้ว
มันจะได้ถึงโลไหมนี่
แดกเข้าไส้เลย
เมียกูรอกินปลาอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
เมียฉันต้องไปกินปลากด เมียฉันต้องกินปลากด พี่
เขาปรุงเขาปรุงมัน
พี่
มาปรุงเยื่อก่อนปรุงเยื่อก่อน
เฮ้ย
เอาแล้วให้เบิดปลูกจังเลย
เออ
เอามาใส่
เอาฮะปรุงมึงกันนะ
ไฟเสียบข่อยเอาไปอีกอะ
โมเมียนไอ้ไว้นี่ตัว
อยู่ใส่
นั่นดิ เบ็ดก็ขาดเพราะเบ็ดด้วยเลยตอนแจ้มแง่ประวัติมันนั่งมือ
เฮ้ย กูได้ขวดน้อยมาแล้วนี่
อืม
ใส่ดวงมีเจ้าอยู่
ขวดน้อยครับ
เนี่ย
ตุ้นพลังงานตอนเย็น
สลับเจ้าน่ะอยู่ใส่
จะได้ไม่ง่วง
อันนั้น บักไส้ผมไม่ได้
สังฆวาสถล่มแล้วครับ ก่อนวันปรากฏเนาะ
ใส่งามๆครับ
ไหนงาม
ใหญ่กว่าปลากระแยง
เอาต่อครับต่อ
โอ้มี
ขาเกียร์เกียร์ขาพร้อม
บ้านกูก็ว่าใหญ่แล้วนี่
ถ้ามึงถอดแบตรถมึงหมดอ่ะ
บัวแบต สำรอง
แบตปลุกหมด ก็ปลุกได้วะ
แบต
อย่าฟ้าเปิดตะเวียงตะเวียนอะไรมันสิบ่เบิดเพราะมันสิเบิด
ตั้งวางมันสิได้
พี่นุ่มมาเท่านี้ ว่าจะใกล้จนฮ้อนนี่โอ้ ย่านมันมูขึ้นนี่ด้วยฟ้าสว่างตา
ขึ้นไหม
ใครอยู่มาตอนเขาไพ่ได้ไปพอดีเนาะ
เต็มเพื่ออะไร
ลมบุลา
นัก นักก็อาจารย์นั้นลงอีกวัน
ห้าบ้านเจ้าตัวยังสิกินดี
กินครับ
นักก็อาจารย์นั้นลง
กินข้าวบ้านผมกินนี่ดิ ผมว่าเป็นนางเล่นปะนี่น้ำเขาเบิดมือมา
ก็ได้อาแล้วบอกห้า
เอาค่ำมาก็เริ่ม
ว่าเขาดักเสมอแล้ว
โตขึ้นโตขึ้นครับ
ว่าเขาทาที่เขาบ้านนะ
ตกกันตั้งแต่
ไปเอารถมาครับ
เที่ยงยัน
ไปผุนเลย
<laughs> ยันมืด
เอาขึ้นรถไอ้ชายไปเลย
หมดกัน
โอ้ยเขาเคยบรรทุกอยู่ดิ
ว่า
นี่เขายังเงินปรากฏกินนี่
แต่ปลาก็ยังกินอร่อยใจกันนี่
เอาเอาเอาตัวมาดูสิ
เต้นดี ทำเบ็ด ตายเขา
ตอนจะแยกกันสิพ่อมากกว่าตอน วืบลงรถได้อันนี้
แม่นครับ ของใหญ่
มวน
แขนข่อยติงได้บ่น้อมื้ออื่น
เฮ้ยไปกับพี่กิต ไปไปเราเกี่ยวพี่กิตบ่สามขั้นที่สองใหญ่
มาอีกแล้วหนึ่งตัว
ใหญ่
มา
ครับ
ไฟไฟจนดับ
เดี๋ยวบอกมองเขาอยู่มือ
ไฟดับเลย
ขา ขากล่องมันคือขา
ไหนไหนรอดตัวปลา
เอาไม่เบิ้งกันนะ
ใส่ไล่บ่
มีใส่มีใส่
โอ้โห
ให้ดูตัวปลาหน่อย
เออใส่สวย
โอ้สวยอยู่ครับสวยอยู่
หน่อไม้ส้ม
ใกล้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 โอ้โทษโทษโทษ
ก็หู ก็หูต่ำ
ปลาคุกหมูหมู
ครับหูต่ำเนี่ย
อ้าวเขาท่าเว้ยเจ้าใส่สายเจ้ากวนข่อยใส่
ผมว่า
สายสิบปอนด์ ตัวนี้สิบสองปอนด์สายหนาแปดปอนด์
สีน้ำตาลบ่ครับสาย
สีดำ
สุดสุดเลยผมใส่
เห็นตะกั่วไม่ได้น้อยต่ำเสื้อไอ้นี่น้ำมันมวยแห้ง
ต้องสีดำนำอยู่ว่ะ
บัวบ่เกี่ยวดอก
ต้อง
นี่นี่แห้งแปดปอนด์ครับ
กินตอนไหนไม่รู้
แต่ที่รู้ว่ามันเป็นตัวอยู่
ยิ่งดึกก็ยิ่งตัวเล็กนะครับ
ปลาก็เริ่มเริ่มแล้ว ปลาก็เริ่มร่อยรอ จะใหญ่จะเล็กก็น้ำหนึ่งครับ แกงใส่หน่อไม้ส้ม
อ่ะเริ่มดูผลประกอบการนะครับ ค่ำคืนนี้ พอได้ พอใช้ได้ ไม่ถือว่าเลวร้าย
เกียงใส่อะไรดี กินกับอะไรก็ได้
อืม ใส่ ใส่เครื่องเยอะๆ
พอกับแหบโตให้ตุ๊บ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 
ว้าย
หัวสีเศร้าหรอพี่ หัวเศร้า
เอารถตัว ตัวน้อยเลย
เรียนฟ้องเสียถอย
โอเค เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
แก้วบักตั้มเฮ้ยใช่
เก็บของแล้วครับ แกบอก ถึงเวลากลับแล้วครับ
ของโปรใช่เลย ตะไคร้
เก็บของ
โอ้ย ปวดไหม
หึ
เดี๋ยว
หรือว่าไว้แต่ขวดบ่
อ่าปวดเนี่ย
อืมนะ
อืม อืม
นี่น้อยยังตีใจอยู่ด้วยนะ
อืม
เนี่ย
โอ้ยเห็นปลาก็ดีใจเลย
อารมณ์ยังค้างอยู่บ่
ยังยัง มีฮอตกว่านี้วะเนี่ย
หืม
ยังมีฮอตกว่านี้เหรอในสายปรากฏตัว ฮอตกว่านี้มีอีกเหรอวะ
อู้มาไกลใส่รอบก็ได้ประมาณนี้เด้ตอน
บ่
เออ แต่ว่ามามือมาซ้ำมือสองนั่นมิด
ฮัลโหล
เมียโทรตามแล้ว
กกำลังเก็บของที่รัก แมน หิวข้าว หิวข้าว
บ่ไหวแล้ว
ฮะ
เคอร์ฟิวแล้ว
เคอร์ฟิวแล้วนะครับ
บ่ได้ตำรวจสิจับคออยู่เดี๋ยวนี้ เคอร์ฟิว อืม เออ เมียเมียมันเมียมันถ่ายแกงน้องไม่สมอยู่
อืมต้องไปสุ่มทาแล้ว
แกงน้องไม่สมใช่ปรากฏ เพราะว่ามันได้เฮ็ดตัว
ไอเนี่ย
นัวเนียกันเลยครับ
ปิดจ็อบใช่ไหม
จบเลยครับ
ปิดจ็อบ
ไป
เออแม่นอยู่เขาลงไล่นี่แหละ พ่อใหญ่แล้วนอนเว้นอยู่ อิหยังล่ะมาของอี
เอาเหยียบซ้ายกล้องแล้วไป โอ้โห ทางไหม ไม่เหลือทาง
ก็ได้อีกขวดนึงกูยากขึ้นบ่ได้อยู่ <laughs>
ทางสั้นมาก เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบกูเกือบ
มา ฟาดแบงลงยั่งหมดนะ
ไป
เฮ้ยเก็บเอากล้วยได้นะ
หน่วย เฮ้ย
เฮ้ย อืมคากว่ามัน จีพีเอสกูมอดวะ
โอ้ เอาเอาขึ้น ไม่ใช่
น้ำเหลืออยู่บ่น้ำน้ำยังบ่
เออขึ้นนะ
โอ้กะยอมมันเซ่เฮ้ยเนี่ย แม่มันกะยอมมันเซ่
นักแล้วมึง
มันหนักยังวะ
นักน้ำบ่อยู่
โคเบิดบ่ของฮะ
โอเคครับ สำหรับทริปตกปลากดนะครับลำน้ำยัง ยโสธร
เฮ้ยอะไรหมู่บ้านยังวะนั่นวะ
ตอนนี้กี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้ว
ไม่ใช่
นะครับต้องกลับบ้านแล้ว
หมู่บ้านยังวะนั่นวะ
มาดูผลประกอบการ นะครับ อ่าให้ดูผลประกอบการก่อน พอได้แกง <laughs> พอได้แกงครับ โอเคครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ Goodbye
บาย
Good night ครับ <laughs> ทริปหน้า ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ